อ่ะก็สวัสดี user ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแอปหาเงินเข้าบัญชี PayPal ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะถอนสัก ห้าจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยบาทนะก็จะได้ประมาณ สำหรับ ห้าจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ ถ้าเป็นเงินบาทไทยก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทโดยประมาณนะครับ อ่า ก็ แอปนี้เราสามารถทำได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ มันรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ทุกคนทำได้เลย เดี๋ยววิธีการสมัครนะครับ คลิปสอนวิธีการสมัคร เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้านล่าง ให้เราไปดูคลิปก่อนนะครับสำหรับวิธีการสมัคร นะ เพราะว่าคลิปนี้แอดมินจะข้ามมาในส่วนของ การแลกเงินเข้าบัญชี PayPal นะครับ อันนี้ก็คือแบบจะลัดขั้นตอนนะครับ อ่า ก็วิธีการถอนนะ อ่า วิธีการถอนให้เราคลิกแท็บด้านบนก่อนนะครับ สามแท็บด้านบน นะครับ ที่เป็นสามแท็บด้านบนนะครับ แล้วก็มาที่ เอ่อ ช็อปนะครับ แล้วก็มาเลือกถอนเงินเข้า PayPal ก็มันจะมีให้เราถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ หนึ่ง ดอลลาร์ เราจะต้องมีแต้ม หนึ่งพัน point นะครับ เราจะได้ หนึ่ง ดอลลาร์ เข้าใจนะครับ ก็คือเราจะต้องมีแต้ม เอ่อ หนึ่งพัน point ขั้นต่ำ เราถึงจะแลกเงินได้นะครับ อ่า วันนี้แอดมินก็จะแลก สัก ห้าจุดแปดศูนย์ นะครับ ก็กดที่ continue นะครับ อ่า จากนั้น เขาก็จะมีช่องให้เราใส่ อ่า อีเมล PayPal ก็หมายถึงอีเมลของเรานั่นแหละที่เราไปสมัครบัญชี PayPal นะครับ ให้เราใส่ลงไปเพื่อรับเงินนะครับ อ่า ก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจขั้นตอนนี้ก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ อ่า เมื่อเราใส่อีเมล PayPal เสร็จนะครับ กดที่ Convert Now ได้เลยนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การถอนก็ สถานะขึ้น success นะครับ การถอนเสร็จเรียบร้อย แต้มก็จะหายไปนะครับ ก็บอกได้เลยแอปนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับ เพราะว่าแอดมินก็ถอนมาเรื่อยๆนะในส่วนของ แอป ทำวิจัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เงินในระบบของ PayPal นะ ก็ ล่าสุดที่ถอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูประวัติในการถอนล่าสุดนะ ก็คือ เอ่อมันจะมีธุรกรรมที่เราได้รับเงินเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นประวัติธุรกรรมที่แอดมินรับเงินมาล่าสุดก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม รับอีกประมาณ เก้าจุดสามศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ก็ได้รับ สอง วันติดกันเลยนะครับ อ่า ก็ชัดเจนนะครับ อันนี้คือประวัติได้รับเงินจาก เอ่อ แอป นี่เลย Bituro นะครับ ก็ทุกคนสามารถทำเงินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อทำผ่านระบบของ iOS แล้วก็ Android นะครับ เราสามารถหาเงินเข้า PayPal ได้ ก็เงินในบัญชี PayPal นะ เราสามารถโอนเข้าธนาคารได้นะครับ แล้วก็ไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ตามปกติ นะ มันจะมีตามขั้นตอน เดี๋ยวจะมีคลิปสอนนะครับ ก็ให้ทุกคนย้อนไปดูคลิป วิธีการสมัครต่างๆได้เลย นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามด้านล่างได้เลย